Caramelizes down. It's super fragrant and very, very sweet.
โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมฟรองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับ TheForest นะครับผมใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับผมก็ใน part นี้นะครับผม หลังจาก part เมื่อวานนะครับผมวันเมื่อวานนั่นแหละนะครับ ที่พี่บอกไปว่าพี่จะไปเอาปืนนะครับผมแต่พอไปหาข้อมูลดูมาแล้วนะ พี่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับผมปืนมันกระสุนค่อนข้างจำกัดมากเลยนะครับ ไม่ใช่แบบ ยิงได้ทั้งเกมนะครับผมแต่มันก็น่าหานะเอาจริงๆอะนะครับ คือตรงนี้พี่ไม่ชัวร์หรอกนะว่ามันจริงหรือเปล่าอะแต่เท่าที่หาข้อมูลมาแล้วมันก็บอกแค่นี้จริงๆอะถ้ามันหาได้อีกก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่ไปเอา แต่กระสุนมันน้อยมากนะครับ มันหมดแล้วหมดเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาอย่างอื่นก็แทนแล้วกันนะครับผมคือหน้าไม้นะครับผมแล้วก็ธนู นะครับธนูที่พี่ไม่ชัวร์ว่าจะได้เอาใน part นี้หรือเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลและก็ลึกมากเลย นะครับ แต่ก่อนอื่นนะสิ่งอื่นใดนะครับผมก่อนที่เราจะไปเอาหน้าไม้เราจะไปเอาชุดดำน้ำกันก่อนนะครับผมเพราะชุดดำน้ำนะครับผมจะใช้มันได้ยันจบเกมเลยนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคถ้าผู้ชมที่กำลังจะเห็นนะครับผม ผู้ชมก็จะให้ใจเห็นกันแล้วนะครับผมก็คือกวางติดบั๊กนะครับผมก็มันกำลังจะวิ่งอยู่ <laughs> ก็แย่แล้วนะครับผม นี่นะครับผมหมู่บ้านพี่นะครับจะเรียกหมู่บ้านได้ไหม <laughs> เอาเป็นว่ากระต๊อบกลางแม่น้ำแล้วกันนะครับก็พี่ย้าย location อีกแล้วนะครับซึ่งพี่มองว่าตรงนี้มัน work สุดแล้วนะครับเพราะอะไรครับมันมีเสาหอดูดาว คือเราหอดูดาวเนี่ยหอนะครับผม3หอเลยนะครับแล้วก็มันใกล้น้ำดีนะครับคือน้ำกินได้แหละตรงนี้พี่เช็คดูแล้ว นะครับแล้วก็พี่ก็ทำประตูอะไรที่นี่หน่อยนะครับยังไม่เสร็จเลย ครับพอไม้นี่ก็ บริหารได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะตรงนี้นี่ต้นไม้เยอะมากเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ทางลงไหนวะ อ๋อ ต้นไอ้ไม้เพียงเจ็บแผด แม่งระบบขึ้นขึ้นลงลง โอเค อ่ะอันนี้นะผมขอสอบถามท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมชอบดูคลิปยาว40นาทีไหม หรือแบบชอบคลิปประมาณ20นาทีต้นๆนะครับผม ถ้าบอก ถ้าดูก็ช่วยบอกด้วยนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับเพราะว่าพี่หลังๆมาท่านทุกคนจะเห็นนะครับว่าพี่ตัดคลิปยาวมากเลย ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบดูกันหรือเปล่าคลิป40นาทีนะครับถ้าแบบพี่20นาทีก็ได้อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพี่จะตัดให้นะครับผมก็จะ เอาแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะครับผมเราจะไม่เอาหนังนะครับ ก็แย่ละ <laughs> โอเค ไปกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกเราต้องไปชายหาดก่อนนะครับผมเอาเนยแดงเนี่ย ชายหาดนะครับผมเพื่อที่เราจะไปเอาชุดดำน้ำกัน นะครับซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมระหว่างชุดดำน้ำกับหน้าไม้เนาะแต่ เราต้องไปเอาชุดดำน้ำก่อนนั่นแหละนะครับไม่งั้นเราไปเอาหน้าไม้ไม่ได้นะครับ ต้องไปนี่ กลับมาจุดเดิมนะผมจุดเวิร์บอยของเรานะครับ วันนั้นนี่ตกใจเหมือนกันมันอยู่ดีก็โผล่มา2ตัวนะครับ แต่นี่พอสร้างบ้านไปหลายคืนนะครับผมพี่ก็ไม่เจอนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนป่าซะมากกว่านะครับพวกกลายพันธุ์อะไรยังไม่มีนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไป เลาะไปชายหาดเรื่อยๆดีกว่าเพราะมันต้องใช้เวลาพอสมควรเลย เฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่วะ นี่มัน นี่มาเดโม ไอ้พวกนี้มันตีแรงเหมือนกันอาวุธมันแรงครับ เปิดก่อนได้เปรียบ โอเคมาถึงต้นไม้ต้นนี้ละถ้าจำไม่ผิด location มันน่าจะต้อง ตรงไปเรื่อยๆมั้งนะครับ เราจะต้องรอดถ้ำอะไรสักอย่าง เกสรนี่เอาไว้ทำอะไรปลูกผักเนี่ย เรายังหาเบอร์รี่ไม่เจอเลยครับจะได้อัปเกรดดาบเหรอสักที อ้าวนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เจอพอดีเลยปะ ไปกันเลยครับผมรู้ตรงไปเลย พี่เปลี่ยนปุ่มใหม่กันนะผมเปลี่ยนเป็นตัว L ไปตัว T นะ ที่จะได้แบบเอาไฟฉายขึ้นมาแบบได้ง่ายขึ้นเยอะเลย มีสิ่งใดขอไฟฉายมาครับ มีอะไรบ้างเอ่ย เกมนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิดมาก็เอาเลย มีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ย ถึกยังไงก็แพ้คาตานาแมน โอ้ไม่มีด้วยว่ะ มันจังอะ เชี่ย รู้สึกว่าแบตมันจะสามารถทับกันได้ไหม22พอแบตมันยิ่ง โอเคมันไม่ใช่นะคือเป็นเด็กครับ โอเคปะ เพราะรู้สึกว่าเกมนี้ไอ้ไฟฉายแบต ชิแม่ง อ๋อมันมีตัวครับ วิ่งไปนู่นละ ใส่หมดแล้ว เนี่ยพอแบตมันใกล้จะหมดมันจะเป็นไงครับมันน้อยมากเลย ไม่น่ามีอะไรมาก มีอะไรนะครับผม คือพอมี ต้องเก็บมันก่อนครับเดี๋ยวขากลับเราต้องเจอมันดีๆ มันกลับไปดูเพื่อนตัวเอง แต่ก็ตามเพื่อนไปเลย เป็นไงล่ะ ที่ว่าคาตาน่าจะดีสุดละไม่ต้องอาวุธทำหรอก นี่ตรงนี้มีอะไรมีเงิน อุ้ยของทางนั้นเลย เนี่ย เฮ้ยเรามีไอ้นี่ละเราสามารถได้ละ เอ้ยขาลูกตัวเองมันอะ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะขาลูกตัวเอง โมโลทอฟเรามีเยอะละอ่ะ เอาแค่นี้แหละ อ๋อ แม่งตกใจของขยับได้ ไอ้ตรงนี้เงินเยอะอะเก็บไปครับผมมันเอาไว้ไอ้นี่ได้อันนี้แท็บเล็ต ไม่มีอะไรนะ เราต้องไปทางนี้ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่ามัว น่าจะทางนี้แหละ ดาบคาตานะไม่น่าจะพังมั้งนะเรามีพังไหม ไม่น่ามีนะครับผม ถ้ามีนี่สวยหน่อยเพราะพี่ใช้ได้ฟุ่มเฟือยมากเลย ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อมีอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้ โหนะ มาอย่างนี้ก็สอนสองครับสอนสองวันโดนตำรวจจับนะ โดนจับที่ไหนมันต้องสอนสามอย่างนั้นนะ เรียบร้อยเลย มีอะไรอีกไหม part นี้ได้บวกเยอะนะครับ พลาดทางนั้นเลย ที่พลาดเยอะๆเลยอ่ะ มันเอาผ้ามาทำอะไรกันวะ เช็ดตู้เด้อ เหมือนจะต้อง ลงทางนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคปะ ตอนนี้เรามีเกราะแล้วเราไม่ค่อยกลัวนะครับผมกระดับแล้วที่เกราะเรายังไม่แตก <laughs> โอเคปะลงอีกครับ มันลึกมากเลยนะครับ แต่ที่ธนูเนี่ยลึกกว่านี้นะครับถ้าพลาดนี้ทันเดี๋ยวไปเอาธนูด้วย <laughs> part นี้ก็ ดูทำไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมชุดดำน้ำนี่มันต้องใช้ในการ เดินเนื้อเรื่องด้วยนะครับนี่อะไร โอ้พระเยซู เขาไปปราบพวกนี้ได้ไหม พวกนี้ไม่ใช่ผียังจะมาปราบ มันไปถึงไม่รู้ทำโว้ยมันไม่ใช่ผี เราก็พูดผีตลอดเลย อ้าวถึงแล้วอ่ะ นั่นนี่ไงครับได้ละ <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ไงเรียบร้อยครับผมไปเรากลับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ข้างล่างมีอะไร เหมือนมีรูให้รอด ถ้าไปมันจะมีอะไรไม่มีมากปะแล้วก็แบบหน้าไม้กันดีกว่านะครับมันเสียเวลากันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตกแต่งบ้านเพิ่มเติมกันสักหน่อย part นี้น่าจะทันนะเร็วกว่าที่คิดเลยสิ ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับ โอ้ยตัวสวย ไป ครับ ครับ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  เคยฟังปะ แรปของใครสักคนนี่แหละ เขาฟังเพราะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวชุบดูระบบคัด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 ชุบอะไรนี้ <laughs> มั่วนะครับผมเนื้อเพลงมันคล้ายๆกันไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยเพราะอยู่นะเดี๋ยวมาดูมา กินกันหมดละ ดูไม่มีเลยเฮ้ย มันไม่มีมีแต่หัวกะโหลกหัวกะโหลกมันทำอีกได้บ้าง ปะ ว้า ฝนตกไงให้สว่างขนาดนี้ ปะเราไปชายหาดต่อครับผม อีกจุดหนึ่งมันอยู่ในไอ้นี่ไงเจอสมอพอดีแต่เราที่บอกว่าหาสมอไป ตรงไหนวะ เฮ้ยตรงนั้นมีเต็นท์ด้วยเต็นท์ save นี้ก็ต้อง save สักหน่อยแล้วกัน สวัสดีครับพี่นี่อะไร save ได้ไหมเนี่ยอ๋อ save ไม่ได้ เอาได้นี่ไงอยู่บน ฉลาดอีก อ่ะเราต้องไปตรงนู้นนะครับผม เอา นอนอาบแดดแก ทำไมฉลามเกมนี้มันตายวะมันมีเหตุผลไหมครับอยากรู้ว่าในเรื่องมันเป็นยังไงกันเนี่ย สงสัยอย่างเดียวคือฉลามมันตาย <laughs> เราต้องว่ายน้ำไปตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราว่ายไปก่อน โอ้มาถึงสักทีโคตรไกลเลย มาไหนดูซิว่าที่มีอะไรบ้างก้อนหิน เอาจริงมันน่าเหมาะกับการสร้างบ้านมากเลยมันไม่มีตัวอะไรมาแน่ๆแต่ปัญหาเดียวคือ ไม่มีไม้คือแบบย้ายไม้อย่างไกลครับรู้จักตรงนี้มาตรงนี้ มันก็ต้องต่อสะพานนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ เก็บไฟฉายดีกว่าครับเปลือง ไป ก็รู้สึกว่าเราจะต้อง ยึดเรือทางนี้ไว้นะครับ ใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้แล้วเราก็ต้องตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมีสลิงลงไป ไปกันเลย เอาแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยอะรอเช้าก่อนดีกว่าไหม รอเช้ากันแล้วกัน น่าจะต้องรอยาวเลยแหละ เอาแล้วครับผมท่านผู้ชมครับตอนที่เราว่ายออกไป มันมืดดีเลยนะครับผมก็ พี่ก็เลยกลับเข้าฝั่งมานะครับผมไม่ต้องซีบเลยนะครับเกือบตายเลยเหมือนกัน นะครับกว่าจะกลับเข้าฝั่งได้มองไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่จางเลยป่ะเดี๋ยวเราไปใหม่ดีกว่านะครับ โอเค ป่ะมันเช้าแล้วก็จุดมันเราต้องยึดตรงนี้ไว้เป็นหลักนะครับแล้วก็ go นะครับ รู้สึกมันจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผมแต่ ตอนพี่ปะว่ายไปมันว่ายเลยไปแล้วนะครับ เราต้องสังเกตไม้ที่ลอยบนน้ำดีๆนะครับ มันจะมีของบางอย่างลอยอยู่บนน้ำอยู่ที่เป็นแท่งๆนะครับ ยาวๆ อันไม่ใหญ่มากครับกำลังดี พูดแรงกลัว <laughs> โอเคนะทุกคนจากตรงนี้ผมพี่ว่ายนานโคตรนานแล้วเกือบ30นาทีได้เลยกว่าจะหาจุดเจอนะฮะผมสรุปว่าพี่ว่ายไกลไปนะครับผมมันอยู่ใกล้ๆกันเลยพี่มองไม่เห็นเอง ไอ้ซากเรือนี่ อ้าวนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหแม่งเราว่ายเลยไปยังไหนก็ไม่รู้นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเจอแล้ว โอ้โหลงมาดีกว่า วันดูไป ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะ ขึ้นก่อน มีไฟฉายไหม จะจมน้ำตายแล้ว โอ้ โอ้ แป๊บนึง ดักมุม โอ้โอ้ โอ้ อืม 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 อืมอืมอืม อืม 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 โอ้ย แม่งเอ้ย เกือบไม่ถึงฮะ ตอนนี้ตัวเราเริ่มหนาวแล้วทางไปหานี่ มันจะมีอะไรมารอแล้วไหม มันมีเนอะ โอ้ ถึงแล้วผม นี่อะไรอะลูกดอก นี่อะไรเอ่ย แบบแปลนอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อนี่แบบแปลนครับผมในการสร้างอะไรสักอย่าง อ๋อนี่ไงหน้าไม้ได้แล้วครับผม โอ้กว่าจะได้ อ๋อมีอะไรเก็บมา ไหนเข้ามาเก็บหมดครับ โอเค ไหนขอดูดิ เราต้องรีบไปครับผมเพราะอาหารหมดแล้ว ไงหน้าไม้ครับผม ทำอะไรไม่ได้นะไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า ไปรีบกลับบ้านครับ อยู่จะตายห่าแล้ว มีอะไรพอกินได้ไหมเต่าไปย่างกินได้ไหม อันนั้นนะเอ้ยมีจุดบักไว้ เหมาะจุดบักมองเห็นทั้งแบบ <laughs> เฮ้ยมีจุดแบบนี้ด้วย Minecraft ก็ทำได้เนี่ย ดูดิ เอามีจุดระหว่างน้ำกับไอ้นี้ด้วย เอาทำไม่ได้ละ ไม่เป็นไรต้องรีบไปหาอะไรกินแล้วไม่งั้นตายแน่ๆ คงต้องเป็นเนื้อสิ่งมีชีวิตแถวนี้ฮะ ไม่งั้นเราตายแน่กลับไปถึงบ้าน ขอโทษนะ แบบ อีกอันนึง ไปต่อ อ้าวมางี้ก็ เซลเลย อุ้ย คนป่าอยู่วะ เอาทีละคนก่อนละ อ้าวนี่ก็เซลสิ เอื้อ อืม อืมอืมอืม อืม อืมเก่าดีนะ เอาไปด้วยเลย NTR ซะเลย ต่อไปก็ต้องให้พลัดพรากจากกัน หัวอยู่นวลเมย์อยู่ใต้ต้นไม้ตัวนี้เลย ไม่ต้นไม้อะไร เกสร เจอเบอร์รี่ อยากเจอเบอร์รี่มากเลยตอนนี้ไม่ได้อยากกินอะไรเลย ส่วนใหญ่เป็นเมล็ด ไปตรงนี้แหละ ท่านผู้ชมครับผมก็จำปืนได้ไหมฮะที่เดินมาตรงนี้พอดีเลยก็เลยแบบ เฮ้ยไหนๆก็เดินมาแล้วนะฮะก็มาเอาซะเลยแล้วกัน เปลี่ยนสภาพใหม่ มันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นมันนะฮะนี่ไง ต้องใช้เจ้าระเบิดนะฮะแต่รู้สึกว่าจะสามารถใช้ไดนาไมต์ได้นะ ต้องจุดก่อน แล้วก็ วางแล้วก็ จุ่ม เรียบร้อยครับ ก็จะได้มาอีกหนึ่งเศษ โอเคมันก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองหน้าไม้ใหม่ด้วย เอาละถึงบ้านเราแล้วนะครับไปข้างหลังไปข้างหน้าโผล่ข้างหลังไปหลังบ้านโผล่หน้าบ้านนะครับ <laughs> เราไปจากทางนู้นเลยฮะแต่เรากลับมาจากทางนี้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้อยู่ทิ้งบ้านละเดี๋ยวขอ setting บ้านสักหน่อย จะเป็นสีบ้านด้วยครับแม่งหลงนะครับพี่สร้างมาเยอะเลย รู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนได้นะแต่ขอ save ไม่นอนได้ด้วยเหรอ นอนเลย อ่ะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ นี่ไงเปลี่ยนสีบ้านเปลี่ยนเป็นสีเขียว ใช่ไหมมันนอนข้ามเวลานี่ว่า เอาเลยครับผมทุกคน ก็ขอต้อนรับสู่ The Night of the Forest นะครับ ใช้เงิน เอาลงน้ำอีกมาเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับผมสำหรับกลางคืน กับหน้าไม้ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องจุดไฟ เพื่อเป็นสัญญาณล่อครับ เรียบร้อย ไม้ โอเค ตอนนี้ก็จุดแล้วก็เพิ่มไป รู้สึกเราจะต้องเอาตรงนี้สักอันมา ตรงนี้สักอันอาจจะสว่างกว่านี้ครับ ได้อะไรมามั่งเนี่ย ลงศพเหรอคอฟฟิน แล้วก็โบสถ์เหรอสร้างโบสถ์ได้ด้วย สร้างทำไม โบสถ์ใน The Forest นะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยช่างมาแล้ว ครบ มันไปอย่างงี้ก็ให้มันไปอย่างเงี้ย มา รอดีกว่านะครับเราไม่ต้องมีมาม่าหรอก เงา ซูมได้ด้วย ไม่รู้มีกี่อันนะฮะสำหรับอันนี้ เรามีเนื้อติดมาบ้างไหม ไม่มีเนื้อเลย เริ่มหิวแล้วนะ นกไหม สอยนกคุ้มป่ะเนี่ย ทีนี้ไม่คุดเงียบเลยไม่มีตัวอะไรให้ลองยิงเลยสักตัวงั้นเลยก็ขอตัดจบไปเลยแล้วกันนะเลยครับผมใน part นี้นะครับผม TheForest นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ part นี้เป็นการหาของโดยเฉพาะซะมากกว่านะครับเดี๋ยว part หน้าเราไปผจญภัยกันดีกว่านะครับ ก็ที่เล็งถ้ำหนึ่งไว้นะครับผมถ้าหาเจอเดี๋ยวจะลงไปถ้ำนั้นกันนี่ครับผมโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ จบเพียงนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้ยิงซะได้ยิงกวางตัวเดียวเอง นะครับแต่พี่คิดว่าน่าจะแรงนะเมื่อกี้มัน one shot เลย โอเคป่ะ ไปแล้ว